ก็ เริ่มดูผลงานของชิ้นงานนะครับ ก็ จะมีท่านปลัดอบตนะครับ นะครับจะเป็นชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆ ก็เป็นคน ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับใกล้ชิดกับพื้นที่คลุกคลีกับพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
เจ้า
นี่นะครับ
เอาก็เจ้าเอาก็เจ้าเอาการ
จะมีอ๋อ มีถั่วเน่านะครับ ด้วย
เน่า
นะครับ
ถั่วเน่าถั่วเลิง
แล้วก็ นี่ครับ
ถั่วเลิง
เป็นผ้าสิ้น นะครับผ้าสิ้นทอมือ
40 บาทเจ้า อร่อยนะมันอยู่ที่นั่นมันแบบ
ราคา700นะครับเป็นทอมือทั้งผืน นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลายดอกจกน้ำไหลหรือเปล่านะครับ
อันนั้นหมอ
เดี๋ยวจะสอบถามผู้รู้อีกทีหนึ่งนะครับ
มีคนเดียวเนี่ยน้อง แจ่มและหมูเนาะ นี่มีหม้อและหมูแหละ ไปวันศุกร์ก็ได้ก็ได้แต่ถามว่าคนมัก
เป็น ผลงานของกลุ่ม ทอผ้าตัดเย็บ
ซื้อไปใส่
ผ้าพื้นเมืองนะครับของบ้านแพทย์บุญเรืองหมู่9นะครับ
บอลใส่ ปะโป้ง หัวหน้าจะมัดเอาเลย เจ้าอ๋อ ไหน
นี่ครับจะมีผลงานด้วยนะครับ รางวัล ชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ การประกวดผ้าสืบสานอนุรักษ์สืบทอดผ้าไทยดำรงไว้ในแผ่นดินนะครับ นี่ครับการันตีด้วยผลงานนะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ